สุนทรียะกับสหสื่อก็คือการบรรจบกันของสื่อมากกว่า1แขนง สื่อที่เป็นลักษณะแบบสื่อเดียวเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้ว การเสพสื่อในปัจจุบันเนี่ยล้วนเกิดในรูปแบบของประสบการณ์แบบสหสื่อทั้งสิ้น วรรณกรรมในฐานะสื่อกับสื่อแขนงอื่น แสดงให้เห็นว่าวรรณกรรมมันสัมพันธ์กับโลกภายนอกตัวมัน มันมีความพยายามที่จะสนทนากับสิ่งอื่นที่อยู่นอกเหนือตัวมัน
คือด้วยความที่งานกฤษณาเนี่ยเขาเด่นเรื่องตัวละคร แสดงให้เห็นข้อบกพร่องที่เป็นกิเลสของมนุษย์เนี่ยที่มันชัดเจนเลยรักโลภโกรธหลง ในขณะที่เรื่องของพี่อ้อยพี่ฉอดเรื่องของ Club Friday เนี่ยมันคือปัญหาชีวิตรัก ซึ่งมันก็มาจากอันนี้เหมือนกันแหละ ถ้านวนิยายเราก็จะอ่านเอาจินตนาการเอา ถ้าเป็นสื่อโทรทัศน์สุนทรียะของมันก็คือภาพเสียงรวมถึงเพลงประกอบหรืออะไรต่างๆ ที่เขาก็จะเปิดขึ้นมาเพื่อบิ้วอารมณ์ความรู้สึกของคนดูอะ
เทคโนโลยีมันพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้นเรื่อยๆ วิดีโอเกมเนี่ยมันกลายเป็นสื่อเล่าเรื่องมี narrative ที่ชัดเจนมากขึ้น ต่างออกไปจากวรรณกรรมดั้งเดิม วิดีโอเกมแนว Orwell หรือ Orwellian Video Games เกี่ยวข้องกับการต่อต้านอำนาจเผด็จการ อ้างอิงถึงงานของจอร์จ ออร์เวลล์อย่างชัดเจน
พูดถึงตัวอักษรเราจะคิดว่ามันคือคำที่เราอ่านได้เข้าใจได้ แต่ว่าเวลาศิลปินเอาตัวอักษรมาใช้งานอะความหมายตรงนั้นมันจะหายไป จุดเริ่มต้นมันมีความหมาย แต่ว่าเขาอยากให้เราสนใจรูปร่างรูปทรงตัวอักษรมากกว่า เราไปเห็นงานของศิลปินลาวใช่ไหมฮะที่ใช้ตัวอักษรลาวเดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านตัวอักษรลาวแล้วเราจะเข้าใจความหมายที่เขาต้องการจะสื่อ แต่ศิลปินสองคนนี้เขาเล่นกับความคาดหวังของเราพอเราอ่านเข้าไปจริงๆแล้วเราบอกว่าเราอ่านไม่รู้เรื่องความเป็นลาวมันไม่ได้เสถียรซึ่งมันก็คือประสบการณ์ของคนพลัดถิ่น
มิติเรื่องสิ่งแวดล้อมในงานของคุณเจ้ยอภิชาติพงศ์อินทเศรษฐกุลที่ตัวเองพยายามที่จะทำควบคู่ไปด้วยเนี่ยก็คือสำรวจว่าหนังมันคืออะไรตอนนี้เนี่ยหนังมันไปอยู่ในที่หลายๆที่เขาจัดแสดงในที่หนึ่งกับในอีกที่หนึ่งเนี่ยเมื่อวิธีการจัดวางงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปเราก็คิดว่าความหมายของงานเนี่ยมันก็มีมิติที่มันเปลี่ยนไปด้วย
ศรีบุรพาเป็นนักเขียนศรีบุรพาเป็นนักหนังสือพิมพ์ หรือเราอาจจะไม่ต้องนิยามก็ได้ว่าศรีบุรพาคือใคร เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีศรีบุรพาในแบบของตัวเอง ถ้าเกิดเราพูดถึงแนวคิดเรื่องชีวิตหลังมรณกรรม ผลงานของนักเขียนเนี่ยมันยังสามารถกลับมามีชีวิตได้ใหม่ ผ่านการถ่ายทอดผ่านสื่อ กลับมาในรูปแบบของงานของเขาเองที่มันมีการตีความใหม่ และมันก็เชื่อมโยงกับชีวประวัติของเขา
คุณเหมเนี่ยเขาเป็นนักเขียนด้วยเป็นจิตรกรด้วยและเป็นนักดนตรีไทยด้วย เป็นนักเขียนที่โหยหาอดีตอ่ะเช่นแบบว่าผีสวมชุดไทย ผีเล่นดนตรีไทย แต่แรกอ่ะเราจะเข้าใจว่าเวลาพูดเรื่องผีมันคือไสยศาสตร์พอเป็นสมัยใหม่มันไม่มีแล้วพัฒนาการสื่อใหม่ที่มีวิทยาศาสตร์มากๆ โดยเฉพาะพวกวิทยุมนุษย์มักจะกลัว เพราะว่าสื่อมันมาเป็นวิถีชีวิตของเรา คนน่ะเอาสิ่งนั้นมาเชื่อมกับผี
บัลเล่เป็นศิลปะชั้นสูง คนแสดงอ่ะ <laughs> ต้องพยายามแล้วก็ใช้ร่างกายหนักมาก Black Swan เนี่ยนะคะนำ Swan Lake ที่เป็นบัลเล่เข้ามาวางไว้ในหนังนะคะแล้วใช้มันเป็นเรื่องหลัก เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของ Swan Lake อย่างเดียวเท่านั้น แต่เขายังคงมีการดำเนินเส้นเรื่องที่ขนานคู่ไปกับ Swan Lake พร้อมกับแสดง Swan Lake อยู่บนเวที เอาอีก media หนึ่งเข้ามาวางไว้ในอีก media หนึ่งค่ะแล้วก็เป็นภาพสะท้อนของกันและกัน
คือนักมนุษยศาสตร์เนี่ยควรจะมองงานศิลปะแต่ละอย่างว่ามันเป็นสื่อด้วย อย่างเช่นวรรณกรรม เช่นเดียวกับตัวงานทัศนศิลป์หรือภาพยนตร์หรืองานอย่างอื่น โปรเจกต์เนี้ยมันจึงพยายามที่จะนำเสนอวิธีการศึกษาปรากฏการณ์ของสื่อที่มาเจอกันมากกว่า1แขนงก้าวให้ทันปรากฏการณ์ที่ว่าแล้วเนี่ยให้เกิดบทสนทนาระหว่างนักวิชาการที่สนใจสื่อหลายๆแขนงด้วย นอกเหนือจาก training ดั้งเดิมที่เป็นนักวรรณกรรม